ในเกม eFootball ถ้าพูดถึงกองหน้าที่มีสัญชาตญาณนักล่าโอกาสจริง ๆ หลายคนจะนึกถึงสไตล์ Fox in the Box หรือหมาจิ้งจอกในกรอบเขตโทษ ซึ่งชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า จุดแข็งของสไตล์นี้คือการเล่นในพื้นที่กรอบเขตโทษโดยเฉพาะ ผู้เล่นระดับ D วัน ที่แข่งขันกันอย่างเข้มข้น เลือกใช้สไตล์นี้ไม่ใช่เพราะความเท่หรือชื่อที่ดูดุดัน แต่เพราะคุณสมบัติการเล่นของมันตอบโจทย์สิ่งสำคัญที่สุดในเกม การจบสกอร์ หนึ่ง. จมูกไวต่อโอกาส Fox in the Box คือกองหน้าที่ไม่ได้เคลื่อนที่ไปทั่วทั้งสนามเหมือน Box to Box หรือ Deep Lying Forward แต่เขาจะโฟกัสอยู่ในโซนอันตราย รอจังหวะสอดเข้าไปยิง ผู้เล่นระดับ D วัน รู้ดีว่า บ่อยครั้งการครองบอลหรือการสร้างสรรค์เกมไม่ได้การันตีชัยชนะ สิ่งที่ชี้ขาดคือ ใครยิงคมกว่า และ Fox in the Box มักจะยืนในตำแหน่งที่พร้อมจบสกอร์มากที่สุด สอง. ไม่หลุดจากบทบาท กองหน้าหลายสไตล์ชอบถอยลงต่ำเพื่อเชื่อมบอลหรือวิ่งออกข้างเพื่อดึงเกม แต่ Fox in the Box จะไม่ทำแบบนั้น เขาจะอยู่กับพื้นที่หน้าประตูเป็นหลัก สิ่งนี้ทำให้ผู้เล่น D วัน มั่นใจได้ว่า เมื่อมีการครอสบอลหรือการแทงทะลุ ช่องว่างตรงกลางจะมีคนรอเสมอ สาม. ตอบโจทย์แผนเกมที่เน้นปีกหรือการเปิดบอล ในระดับ D วัน หลายทีมจะใช้เกมรุกที่เน้นการขึ้นเกมด้านข้าง เปิดบอลเข้าใน หรือเจาะแนวรับด้วยบอลเร็ว Fox in the Box คือตัวจบที่เหมาะมาก เพราะเขาจะไม่วิ่งไปเสียตำแหน่ง แต่รอคอยทำงานในกรอบเพื่อปิดบัญชี สี่. ความเสี่ยงต่ำในการหลุดจากเกม ปัญหาของกองหน้าบางสไตล์คือ หายไปจากเกม เพราะวิ่งไปเชื่อมเกมมากเกินไป จนพอถึงเวลาเข้าทำกลับไม่อยู่ในตำแหน่งที่ควรจะอยู่ แต่ Fox in the Box จะยืนค้ำอยู่แถวๆนั้นตลอดทำให้ไม่พลาดโอกาสทองที่อาจเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที ห้า. ใช้ความคมชี้ขาดในเกมระดับสูง ผู้เล่นระดับ D วัน มักไม่ค่อยมีโอกาสยิงหลายครั้งในหนึ่งเกม เพราะคู่แข่งเล่นแน่นมาก โอกาสชัดๆ อาจมีเพียง สองถึงสาม ครั้ง ถ้าคุณมีกองหน้าที่ดมกลิ่นประตูได้ และพร้อมจบสกอร์ในโอกาสนั้น Fox in the Box จะกลายเป็นอาวุธที่ทำให้คู่แข่งเสียสมาธิและกดดันทันที สรุป Fox in the Box อาจไม่ได้หวือหวาเหมือนกองหน้าที่วิ่งไปทั่วสนาม แต่สิ่งที่เขามีคือความมั่นคงในการจบสกอร์ ผู้เล่นระดับ D วัน รู้ว่าเกมใหญ่ๆ ชนะกันด้วยรายละเอียด และการมีนักล่าในกรอบเขตโทษที่ไม่ปล่อยโอกาสหลุดมือ คือคำตอบว่าทำไมสไตล์นี้ถึงยังถูกเลือกใช้เสมอ